ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
<laughs> เราจะมาพูดกันเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการระบายท้อง คุณผู้ชมอาจจะมีสูตรในการระบายท้องด้วยสมุนไพรไทยหลาย ๆ อย่าง แต่ของต่างชาติค่ะ เขาไม่ได้ปลูกผลไม้หรือว่าสมุนไพรเหมือนเรา เขามีสิ่งหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าลูกพรุน แล้วก็กลายเป็นน้ำพรุนสำหรับเป็นตัวในการช่วยระบายทราบไหมคะว่าทำไมทางตะวันตกหรือฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาถึงใช้ลูกพรุนแห้งน้ำลูกพรุนเป็นยาระบาย เราเข้ามาดูสรรพคุณกันนะคะ นิ่มยังไม่ดื่มค่ะ จะรอให้จบรายการก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน มาดูสรรพคุณว่ามันมีอะไรทำไมถึงใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้สักครู่ค่ะ
Did you know?
ลูกพรุนตากแห้งนั้นนะคะ เป็นผลไม้ที่จัดว่าอุดมไปด้วยสารอาหารที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ และสรรพคุณอย่างหนึ่งที่โดดเด่นของมันมาก เรียกได้ว่าเป็นเหมือนสูตรยาสามัญในแถบประเทศตะวันตกเลยก็คือ เป็นยาระบายอ่อนๆสำหรับผู้ที่มีอาการท้องผูกเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ หลายคนมักจะได้ยินหรือเชื่อกันว่าเป็นเพราะว่าลูกพรุนมีใยอาหารสูง จึงช่วยทำให้ขับถ่ายได้ดี แต่ดูเหมือนว่าเหตุผลดังกล่าวจะน้ำหนักน้อยลงค่ะ เมื่อวิทยาศาสตร์ได้หาคำอธิบายที่ดีกว่า จากสารประกอบสำคัญที่พบในลูกพรุนซึ่งมันก็ได้ไปเชื่อมโยงกับสารบางอย่างในหมากฝรั่งด้วย เอาสิคะ จากการศึกษานี้นะคะ มีหลายแห่งพบว่าลูกพรุนมีประสิทธิภาพในการรักษาอาการท้องผูกได้จริง และดีกว่าผงไซเลียม ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยขับถ่ายเช่นกัน อีกทั้งลูกพรุนยังมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ให้มีการเคลื่อนไหวแล้วก็บีบตัวได้ดีขึ้น จึงทำให้ท้องไม่ผูกค่ะ เอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในลูกพรุนมีอะไรคะที่ทำให้เหมือนเป็นยาระบายอ่อนๆ จริงอยู่นะคะว่าลูกพรุนเป็นหนึ่งในอาหารที่มีเส้นใยสูง ลูกพรุน 100 กรัม จะมีเส้นใยอยู่ประมาณ 6 กรัม อย่างไรก็ดีค่ะ สิ่งที่ทำให้มันเป็นเหมือนยาระบายนั้น กลับเป็นเพราะสารสำคัญที่มีชื่อว่าซอร์บิทอล ลูกพรุน 100 กรัม จะมีซอร์บิทอลอยู่เกือบถึง 15 กรัม เจ้าซอร์บิทอลนี่แหละค่ะ ที่มีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ฟังชื่อดูคุ้นๆหรือยังคะ มันก็คือสารให้ความหวาน ซึ่งเป็นน้ำตาลแอลกอฮอล์ที่มักใช้ในหมากฝรั่ง sugar free นั่นเองค่ะ คุ้นหรือยังคะ โดยทั่วไปค่ะ ปริมาณซอร์บิทอลที่ใช้จะอยู่ที่ 30 กรัมต่อ 100 กรัม ก็เท่ากับว่าหมากฝรั่ง 1 แผ่นจะใช้ปริมาณซอร์บิทอล 1 กรัมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสารประกอบตัวอื่นๆ ที่เชื่อว่ามีส่วนทำให้เกิดผลดังกล่าวด้วย ได้แก่กรดนีโอโคโรเจนิก และกรดโคโรเจนิก ด้วยเหตุนี้เองค่ะ มันจึงมีส่วนกระตุ้นทำให้ของเสียถูกขับออกเร็วขึ้น และลดระยะเวลาในการตกค้างในลำไส้นั่นเอง แต่นิ่มว่านะคะ คุณผู้ชมจะเลือกดื่มน้ำลูกพรุน เพราะว่าชอบรสชาติ หรือว่าจะดื่มกาแฟเหมือนเดิม เพราะว่าชอบรสชาติ หรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งซะเลย สุดแล้วแต่ความชอบค่ะ ขอให้ใช้ให้ถูกประโยชน์กันแล้วกัน วันนี้เราได้สาระแล้วก็ได้การระบายอ่อนๆไปเรียบร้อยแล้ว คราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่ ยังจะมีเรื่องราวที่ศึกษาไม่รู้จบมาฝากคุณผู้ชมที่นี่เหมือนเดิมค่ะ Did you know คุณรู้หรือไม่ สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่